ให้เงียบให้อยู่คนเดียวซะบ้างแล้วปัญญามันจะเกิด มันก็มาเป็นจริงเมื่อเราไปนั่งเราทบทวนเราเงียบเราทำสมาธิเราปฏิบัติ แล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกมาได้ มันเกิดจากความเงียบ เกิดจากความนิ่งแล้วเราคิด มันก็เลยเกิดปัญญาแต่ถ้าหากว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ในแสงสีเสียงอยู่ในความวุ่นวาย คุณไม่มีวันได้มีปัญญาเกิดขึ้นมาอ๋ออยู่คนเดียวไม่เหงาเหรออยู่คนเดียวอะไรทำอะไรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคุยกับหมาได้ยังไงมันจะไปรู้เรื่องเหรอมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก มันไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่า อยู่กับตัวเราเราค้นหาตัวเราก่อนก่อนจะไปค้นหาตัวคนอื่นเขา จริงๆแล้วถามว่าอยู่กับตัวเองคนเดียวเหงาไหม ผมว่าทุกคนไม่เหงา แต่คนที่บอกว่าเหงาต้องโทรไปหาคนนั่นต้องไปเฮ้ยไอ้นี่อยู่ไหมไอ้นั่นมา เป็นเพราะว่าไม่ได้เหงาเป็นว่าอยู่ด้วยตัวคนเองตัวคนเดียวไม่ได้ และต้องมีเพื่อน เท่านั้นเอง แต่ว่าเขาลองกลับมาอยู่กับตัวเขาเองคนเดียวเขาจะเกิดปัญญามากกว่านี้จะสามารถคิดอะไรได้มากกว่านี้เพราะว่ามันมีเวลาให้กับตัวเราเอง